สวัสดีค่ะ พบกับวารุณีอีกแล้ว วารุณีพาหนีเที่ยวที่ไหนคะวันนี้ วันนี้วารุณีพาหนีเที่ยวข้างทางเนาะ ทางที่จะไปทำงานเห็นต้นกัลปพฤกษ์นี่อยู่เป็นดงเลยค่ะทุกคน สวยงามมาก ดอกบานสวยงาม วารุณีก็เลยพาทุกคนแวะชมต้นกัลปพฤกษ์ เป็นต้นไม้ที่ชาวไทยโบราณมีความเชื่อว่าเป็นต้นไม้ที่มีความเป็นสิริมงคล ซึ่งเชื่อว่าถ้าได้ปลูกต้นไม้พันธุ์นี้จะเกิดสิ่งดีๆ สิ่งที่ประสบความสำเร็จในชีวิต สิ่งที่มีแต่สิ่งที่ชนะไม่มีทางแพ้ในการแข่งขัน ทั้งยังเชื่อว่าต้นกัลปพฤกษ์เป็นต้นไม้ที่แสดงถึงความเป็นอิสระ และสิ่งที่น่าทึ่งอย่างมากเป็นต้น ต้นกัลปพฤกษ์ยังปรากฏอยู่ในเรื่องราวของพระพุทธเจ้าในสมัยโบราณ ทำให้ผู้คนเชื่อว่าต้นกัลปพฤกษ์เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนก็เคยเห็นเนาะต้นกัลปพฤกษ์นี้สองข้างทาง หรือจะเห็นเยอะก็อยู่ในวัด อยู่ในโรงเรียน อยู่ในสถานที่ต่างๆนำมาปลูกเยอะแยะเลยเนาะ ดอกของเขาสวยงามมาก ต้นใบ สวยงามค่ะ ประโยชน์ของต้นกัลปพฤกษ์นี่มีมากมายเลยนะคะทุกคน นู่นหลายต้นมากมายเลย วารุณีก็พาทุกคนชมคลิปต้นกัลปพฤกษ์เนาะวันนี้ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าวารุณีจะพาไปเที่ยวที่ไหน กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะทุกคน แล้วจะได้ชมคลิปก่อนใครจากวารุณีเลย